เวลาเราอ่านข่าวอวกาศนะครับ ส่วนใหญ่ประเทศที่ทำภารกิจ ส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นสหรัฐรัสเซีย ก็เป็นทางฝั่งยุโรปหรือไม่ก็อินเดีย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือเกาหลี ประเทศที่ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยคือญี่ปุ่น
ครับ
แต่วันนี้ครับญี่ปุ่นกำลังตื่นขึ้นมาในวงการอวกาศละ นะฮะ วันนี้เราจะไปดูบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ แห่งหนึ่งของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Axelspace เขามาด้วยแนวคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับ บอกว่าดาวเทียมที่เหมาะสมกับยุคนี้มากๆ คือ Microsatellite พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ แม่ Axelspace เป็นใครครับ
Axelspace นะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพทางอวกาศจากโตเกียวนะครับผมที่ก่อตั้งขึ้นในปี
โง่
สองพันแปดนะครับผมโฟกัสไปที่ทางการออกแบบผลิตและปฏิบัติการ
ครับ
Microsatellite ครับผม
นะ Microsatellite หรือว่าดาวเทียมขนาดไมโคร
อ่าใช่ครับ
นะฮะอ่า
อ่าโดยเขามีสำนักงานตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองเลยนะครับย่านนิฮอนบาชินะครับผมแล้วก็ยังมีบุคลากรมืออาชีพนานาชาตินะครับจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคนเลยทีเดียว
ครับ โอ้โห เห็นบอกมี clean room ด้วยสามารถผลิตดาวเทียมได้เองในออฟฟิศเลย
ใช่ครับ อืม
เออออฟฟิศไม่เล็กนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเนี่ย
อืมใช่ครับใหญ่อยู่
อันนี้น่าจะเป็นตึกแล้วนะ <laughs> งั้นผมขอถอนคำพูดนะครับ ตอนแรกบอกบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆบริษัทอะไรมีพนักงาน
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนี่มันเป็นองค์กรแล้วฮะ
ไม่เล็กนะฮะ
นะฮะ ทีนี้มาพูดถึง microsatellite กันนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็น satellite ดวงใหญ่ๆ
อืม
นะฮะ อย่างอย่างในประเทศไทยที่เพิ่งส่งขึ้นไปสองดวงเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่า satellite แบบไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ
อันนั้นคือน้ำหนักประมาณแบบสามร้อยกิโลสี่ร้อยกิโล
อืม
นะฮะ ก็จะเป็นดาวเทียมไซส์ใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ครับผม
มีใหญ่กว่านั้นอีก
อือฮึ
กับปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้สักประมาณปีสองปี
ครับ
ในกลุ่มสตาร์ทอัพเมืองไทยนะครับ
ครับ
นิยมอันนี้มากๆครับ Nano Cube Satellite
อู้
ที่เขาเรียก Satellite ขนาด หนึ่ง ยู อ่ะ หนึ่ง ยู คือขนาดเท่านี้เป็นหนึ่งแบบก้อนลูกบาศก์สี่เหลี่ยมเท่านี้
ครับ
แล้วสามารถเรียงกันเป็น สอง ยู สาม ยู เป็นยาวๆเป็นยาวๆอย่างนี้ก็ได้
อืม
คือไอ้ถามว่าดาวเทียมดวงเล็กขนาดเท่าก้อนเทสลาเนี่ยได้ด้วยเหรอ ได้
ครับ
แต่มันก็จะมีประสิทธิภาพเบาบางลงไปอ่าอุปกรณ์ที่ใส่ลงไปมันและที่สำคัญคือมันราคาถูก
อ่า ครับ
นะฮะแต่ทางญี่ปุ่นเนี่ย Axelspace เนี่ยเขาบอกว่าดาวเทียมที่เหมาะมันมันจริงๆมันไม่ควรข้ามจากดาวเทียมไซส์เบิ่มๆลูกหนึ่งสี่ห้าร้อยกิโลแล้วมันลงมาเหลือไอ้ลูกละไม่ถึงหนึ่งกิโลเนี่ย
อืม
มันมันกระโดดไปเขาบอกเราควรจะไปที่
ครับผม
microsatellite
อืม
microsatellite คือ satellite ขนาดกลางครับประมาณกล่องขนาดนี้ครับ
อืมครับ
ก็มีน้ำหนักตั้งแต่ห้าสิบถึงร้อยกิโล
ครับ
ก็จะกลายเป็น microsatellite ซึ่งกล่องขนาดนี้ มันสามารถใส่พวกชุดเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานใส่เซ็นเซอร์อะไรได้เยอะหน่อย
ครับผม
ที่สำคัญคือราคาถูกกว่า Satellite ใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ราคาแพงกว่า Nano Satellite ไม่มาก
ครับ
แต่ปฏิบัติงานได้ดีกว่า
อ่า
อ่าทีนี้ Axelspace เนี่ย เขา คิดว่า Microsatellite เนี่ยมันดีกว่ายังไง
ครับผมเขาคิดว่ามันสร้างได้เร็วกว่านะครับผมแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำกว่าดาวเทียมขนาดใหญ่นะครับทำให้
ครับผม
ลูกค้ารายเล็กๆหรือโครงการใหม่ๆเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับเปิดตลาดในอุตสาหกรรมนี้ได้มากขึ้น
ครับ ครับผม
นั่นเองครับผม
นะฮะ
เขาก็เลยผลิตดาวเทียมออกมาหลายดวงนะครับผมแล้วก็สะสมความรู้ในการผลิตจำนวนมากเนี่ยซึ่งก็เป็นการหัวใจในการลดต้นทุนหลักของเขาเลย
ครับ นี่โอ้โหแล้วบริษัท
ครับผม
Axelspace จริงๆเขามีธุรกิจของเขาเองด้วย
อ่าใช่ครับก็คือ
นั่นก็คือ AxelGlobe
อืม
นะคืออะไรครับ
ก็คือแพลตฟอร์มสังเกตโลกนะครับหรือ Earth Observation อ่าเป็นการใช้ดาวเทียมนะครับถ่ายภาพพื้นผิวโลกทุกวันด้วยความละเอียดระดับเมตรเลยครับ
อ๋อ ฮะ อ่า นี่นะฮะ
อ่าแล้วก็เอาข้อมูลรูปภาพเนี่ยมาทำการวิเคราะห์สำหรับเอ่อ เอ ไอ Machine Learning ด้วย
ครับผมนะฮะและอีกอันหนึ่งครับ
ครับผม อีกอันหนึ่งก็คือ AxelLiner นะครับก็คือบริการแบบ
ครับผม
one stop นะครับก็คือเป็นบริการสำหรับลูกค้าที่ต้องการ เอ่อเขาเรียกอะไรดาวเทียมของตัวเองนะครับตั้งแต่ดีไซน์ผลิตไปจนถึงการจัดหาจรวดปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็
แล้วก็ไปถึงควบคุม
อ่า แล้วก็ไปถึงการควบคุม
การจัดการได้
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่า one stop service จริงๆ
อืม
นะฮะ AxelLiner
ใช่ครับ อืม
คืออยากออกแบบดาวเทียมอยากได้ดาวเทียมไปเป็นแบบหน้าที่อะไรออกแบบให้ทำให้สร้างให้เสร็จแล้วไปหาที่ปล่อย
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างทุกวันนี้
ใช่ครับ
ในในประเทศไทยอ่ะที่มีบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยน้องๆนักศึกษาเนี่ยรวมตัวกันตั้งขึ้นมาเนี่ยสร้างดาวเทียมเสร็จแล้วใช่ไหมถึงเวลาตอนจะปล่อยเนี่ยก็ต้องไปติดต่อพวกแบบบริษัทเอกชนที่มี payload ขึ้นไป
อ่า
นะฮะซึ่งการจะปล่อยดาวเทียมเนี่ยนะฮะนอกจากเสียค่าส่ง
ครับ
นะฮะเราเราจะต้องแบบว่าไปหาบริษัทว่าอ่ะบริษัทนี้มี payload ว่างไหมเท่าไหร่ดาวเทียมของเราจะเข้ากับ payload ทั้งหมดของเขาได้ไหมคือเขาต้องจัด
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบรับได้ยี่สิบดวงก็ใส่ไซส์ไหนเข้าไปก็ได้ไม่ใช่ <laughs> มันต้องดูด้วยว่าไอ้ไซส์เล็กเนี่ยไปอยู่รวมกับไซส์เล็ก
ครับผม อ่า
แล้วเวลาได้พื้นที่กับได้เที่ยวบินที่จะไปแล้วอ่ะ
ครับ
ยังต้องไปหาตัว launcher ด้วยนะ
อืม
launcher คือเราจะดีดไอ้ดาวเทียมเราเนี่ยออกจากจรวด
อืม
ยังไง อ่ามันมีหลายแบบมันมีแบบเป็นเป็น
ครับ
booster เล็กๆจุดปุ๊บพุ่งพุ่งออกไปเลยกับอีกแบบนึงเป็นขาดีด
อ่า อ่า
อีกอันนึงเป็นระเบิดอะไรเงี้ยกดกดปุ่มให้มันระเบิดปั้งแล้วมันก็กระเด็นออกไปอะไรเงี้ย
อืม
มันทำได้หลายแบบนะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจัดหาให้เสร็จสรรพเลย
ครับ อืม
มีเงินกำเงินไปอย่างเดียวครับแล้วคุณได้ดาวเทียมไปใช้เลย
ครับ อืมสุดยอด
ถึงขนาดที่ดาวเทียมลอยเท้งเต้งมาท้องฟ้าแล้วอยู่ในวงโคจรแล้วเนี่ยยัง control แล้วก็รับสัญญาณข้อมูลให้ด้วย
โอ้
ครบวงจรจริงๆ
ดีมาก ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะฮะมีตัวอย่างไหมครับกับการบริการเหล่านี้
ตัวอย่างนะครับก็คือดาวเทียมอย่างเช่นดาวเทียม ดับเบิลยู เอ็น ไอ แซด หนึ่ง นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู เอ็น ไอ แซด หนึ่ง อาร์ แล้วก็ Rapid หนึ่ง นะครับ หรือดาวเทียม GRUS ด้วย
นี่นะครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้ก็คือขึ้นปล่อยขึ้นไปแล้วตอนนี้ ในบริษัทเนี่ยมีดาวเทียมที่ปล่อยออกไปแล้วและดูแลอยู่ประมาณเก้าดวง
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นการจุดประกายให้บริษัทสตาร์ทอัพในญี่ปุ่นหลายๆคนก็ลุกขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยดูจะเงียบๆนิดนึงในเรื่องของอวกาศแต่ว่าเขาก็มีนะอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขามี
อวกาศ
airtime บนบน ไอ เอส เอส เนี่ย
ครับ
นะฮะ นักศึกษาไทยเนี่ยได้ได้ได้อาศัยนะคือเขาเปิดให้เราด้วย
อืม
เขาบอกว่านักศึกษาไทยอยากจะเอาการทดลองอะไรขึ้นไปบน ไอ เอส เอส ไหมฝากเที่ยวบินของญี่ปุ่นขึ้นไปได้
อืม ไปได้ อืม
ซึ่งมีน้ำใจต่อคนไทยมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ
เยอะๆ นะฮะอีกหน่อยคงจะมีดาวเทียมแบบเป็นอุลตร้าแมนเป็นขบวนการเรนเจอร์นะครับมีโปเกมอนอะไรเงี้ย <laughs> บินออกไปนะฮะจะได้สนุกสนานกันอันสุดท้ายนี้ไร้สาระแล้วรีบจบข่าวดีกว่า
ครับผม
เรื่องเล่าอวกาศ